สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแทในช่อง Happy อาม่า นะคะ ตอนนี้ใครนะคะที่กำลังเริ่มมองหาผู้ดูแลค่ะ มาช่วยดูแลผู้สูงอายุของเรา หรือว่าที่กำลังมีแล้วแล้วเจอปัญหาเรื่องของการปรับตัวนะคะ ยังไงแทขอแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆของที่บ้านเรานะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็คือที่บ้านนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มมีคุณพยาบาลมาช่วยดูแลอาม่าให้เราละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอตอนคุณพยาบาลเริ่มมาค่ะ อาม่าเนี่ยเข้าวันที่สามหรือวันที่สี่เนี่ยค่ะ จากที่อาม่าเนี่ยเป็นคนสดใสร่าเริงตื่นมาก็จะยิ้มหวาน ถามอะไรก็จะตอบ กินเก่งนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนอารมณ์ดีอะค่ะ กลายเป็นว่าเริ่มไม่กิน เริ่มถามอะไรไม่ตอบ แบบอะไรก็ไม่เอาสักอย่าง แล้วก็เริ่มไม่ร่าเริงเหมือนเดิมอะนะคะ พวกแทก็เลยมาคิดกันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องของการปรับตัว พอเข้าวันที่สี่ก็เลยบอกกับคุณพยาบาลว่าวันนี้หยุดก่อน เดี๋ยวแทอาจจะเข้ามาอยู่กับอาม่าเหมือนเดิม เหมือนตอนที่ยังไม่มีเลย ก็คือตั้งแต่เช้าตื่นมาค่ะ พาอาม่าแปรงฟันล้างหน้า พามานั่งกินข้าว ปรากฏว่าอาม่ากลับมาเป็นอาม่าคนเดิม ก็คือร่าเริงสดใสกินเก่งอะนะคะ พวกเราก็เลยมาถึงบางอ้อว่าคนแก่เนี่ยนะ ถึงแม้เขาจะสื่อสารไม่ได้อะค่ะ ว่าเขาต้องการอะไรหรือเขารู้สึกยังไงค่ะ แต่ว่าจริงๆเขามีหัวใจนะ แทนว่าเขาสัมผัสได้เลยว่าคนที่มาอยู่ใกล้ๆอะไม่ใช่หลานฉันนะคะ เพราะฉะนั้นพอเจอเหตุการณ์นี้ปุ๊บอะพวกแทกับเฮียก็เลยคิดว่าไม่ได้ละ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะต้องมีเราอะอยู่ในวงจรคือต้องหมั่นวนเวียนเข้าไปดูเขาอะค่ะ สิ่งที่บ้านเราทำก็คือว่า คุณพยาบาลนะคะจะช่วยเราดูแลในช่วงเช้า และไม่ว่าแทหรือเฮียค่ะ ใครก็สักคนหนึ่งอะตอนกลางคืนน่ะก็จะต้องสลับกันน่ะมานอนกับอาม่า ก็คือนอนด้วยแล้วก็พาอาม่าเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะคะ กลายเป็นว่าพอเราทำอย่างเงี้ย พยาบาลกับอาม่าเข้ากันได้เร็วและดียิ่งขึ้นเลยนะคะ และในช่วงระหว่างวันที่พยาบาลดูแลอยู่เนี่ย ถ้าเรามีเวลาพวกแทก็จะวนเวียนมาแบบนั่งด้วยเป็นยังไงอร่อยไหมอย่างเงี้ย เขาก็ กลายเป็นว่าเขาร่าเริงและพยาบาลก็เป็นส่วนหนึ่งจริงมันง่ายกับกับผู้ดูแลที่จะเข้าแบบเข้ามาเหมือนที่อาม่าจะเปิดใจยอมรับด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะมันทำให้เราอะมารู้ว่าจริงๆแล้วอะค่ะผู้สูงอายุอะถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าเอ้ยเราอะหาคนดูแลที่ ดีที่สุดนะคะมีประสบการณ์มาช่วยดูแลแล้วค่ะแต่จริงๆอะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าเรื่องของการที่ยังไงอะเราก็ยังคงต้องแบ่งเวลามาอยู่ดูแลท่านด้วยให้ท่านรู้สึกว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งแล้วก็มีลูกหลานนะคะอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาวันหนึ่งยังไงก็ตามไม่ว่าจะยุ่งยังไงอะนะคะแทคิดว่าถ้าเราอะหาเวลาที่จะมา มากอดมาจับท่านหรือมาพูดคุยอะค่ะมันจะเป็นการที่ให้น้ำหล่อเลี้ยงกับจิตใจอะค่ะให้ท่านยังคงมีความร่าเริงสดใสสนุกสนานกับการใช้ชีวิตอยู่นะคะยังไงเอ่อที่บ้านเราใช้เทคนิคนี้แล้วก็มันได้ผลนะคะก็เลยหวังว่าคลิปนี้หรือว่าวิธีการนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่ตอนนี้กำลังมองหาคนเข้ามาดูแลหรือว่าที่ดูแลอยู่แล้วก็มีปัญหาว่าทำไม เอ่ออากงอาม่าหรือพ่อแม่เราเริ่มนิ่งๆไม่ตอบเขาเป็นอะไรหรือเปล่าค่ะยังไงถ้าอาจจะขอให้ลองปรับวิธีแล้วใช้วิธีนี้ดูนะคะคิดว่ามันจะได้ผลค่ะยังไงวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ